ผู้บริโภคนับล้านคนให้การตอบรับการรณรงค์หยุดจ่ายค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมทางการเงินกับแคมเปญขยำฟรีมีแจกทองจาก TMB ที่เชิญชวนผู้บริโภคให้หันมาตระหนักและให้ความสำคัญกับค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนไม่ว่าจะเกิดจากการกดเงินจ่ายบิลและโอนเงินทำให้มีผู้ให้ความสนใจร่วมกิจกรรมส่งคูปองระบุรายละเอียดค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายมากมายคิดเป็นจำนวนเงินมหาศาลที่ผู้บริโภคสามารถเลือกที่จะไม่จ่ายได้ดังนั้นวันนี้เราสามารถเลือกหยุดจ่ายค่าธรรมเนียมการกดเงินจ่ายบิลและโอนเงินได้นะครับหนึ่งในผู้เลือกหยุดจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วคือคุณสุรวุฒิจิระเรืองรัตนาและยังเป็นผู้โชคดีที่ได้รับทองคำหนัก100 บาทจากแคมเปญ TMB ขยำฟรีมีแจกทองอีกด้วย
คนไทยกว่า 1 ล้านคนแล้วนะคะ ที่เลือกไม่จ่ายค่าธรรมเนียมกับ TMB ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะเลือกไม่จ่ายค่าธรรมเนียมกับ TMB